ในวันศุกร์ที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ที่หน่วยบินตำรวจจังหวัดภูเก็ต ได้ออกปฏิบัติภารกิจเนื่องในงานวันเด็กแห่งชาติ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งภารกิจในครั้งนี้คือการบินนำเครื่องไปจอดแสดงให้เด็กๆและเยาวชนได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ณ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยาวน้อย จังหวัดพังงา โดยมีนายลิขิตเหมหมุดปลัดอำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา นายสมพล เริงสมุทร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยาวน้อย นายบัญญัติศรีสมุทร กำนันตำบลเกาะยาวน้อย และพันตำรวจโทสินชัยศรีกำขิด รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะยาว ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติที่ตำบลเกาะยาวน้อยขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความสนุกสนาน ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ของหน่วยบินตำรวจจังหวัดภูเก็ต ต่างได้รับความสนใจจากบรรดาเด็กๆ เยาวชน และผู้ปกครอง ชาวตำบลเกาะยาวน้อยจำนวนมาก โดยมีพันตำรวจโทสุภชัยอารามศักดิ์ หัวหน้าหน่วยบินตำรวจจังหวัดภูเก็ต
ของขวัญวันเด็กครับผม
เป็นนักบินที่หนึ่ง ร้อยตำรวจเอกณัฐพงศ์บุญมา
ประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งทางการบริหารส่วนตำบลเกาะยาวน้อยก็ต้องขอขอบคุณ
เป็นนักบินที่สอง และพันตำรวจโทจรัสพันธรัตน์
ครับผม ท่านผู้
ช่างประจำเครื่อง เป็นผู้รับภารกิจครั้งสำคัญนี้ จากนั้นทีมข่าวของศูนย์ผลิตรายการและข่าวเสียงสามยอดจังหวัดภูเก็ต ได้มีโอกาสสัมภาษณ์พันตำรวจโทสุภชัยอารามศักดิ์ หัวหน้าหน่วยบินตำรวจจังหวัดภูเก็ต ซึ่งเป็นผู้ควบคุมภารกิจการบินในครั้งนี้
ภารกิจวันนี้เป็นงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ กองบินตำรวจโดยหน่วยบินตำรวจจังหวัดภูเก็ตเป็นตัวแทนของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับสนับสนุนงานวันเด็กมาที่เกาะยาวน้อยนี่เป็นประจำทุกปีนะครับ
ครับผม
จุดประสงค์ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนได้เรียนรู้ในเรื่องเทคโนโลยีและวิทยาการใหม่ๆเพื่อเป็นแนวทางจะได้ในการพัฒนาความรู้ต่อไปครับเพื่ออนาคตอนาคตของเด็ก
ครับ ครับผม
และอย่างที่พื้นที่ตำบลเกาะยาวน้อยนี่เป็นพื้นที่ของอิสลามเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
ก็เป็นการดึงมวลชน
ครับผม
ในการปกครองของของระบบต่อไปครับให้ดึงมวลชนได้
แล้วอยากให้ท่านฝากอะไรถึงเด็กๆอ่าขอปีปีนี้ด้วยนะครับ
ก็ตามคงก็เป็นตามคำขวัญของนายกรัฐมนตรีนะครับ
ครับผม
ก็ขอให้เด็กมีการเรียนรู้และพัฒนาในส่วนนั้นเพื่อเพื่อประโยชน์ของเด็กต่อไป
ครับผม
เพื่อประเทศชาติครับผม
มาให้น้องๆเยาวชนได้ได้สัมผัสเฮลิคอปเตอร์ของจริงนะฮะ
ครับผม
ครับผม
แล้วอ่าอยากฝากอะไรถึงเด็กๆบ้างครับ
ก็ในนามของ ทางกองบินตำรวจนะครับก็รู้สึกยินดีนะฮะที่ วันนี้นะครับได้ เป็นส่วนหนึ่งนะฮะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสร้างแรงบันดาลบันดาลใจให้กับ น้องๆเยาวชนนะฮะ ก็เพื่อที่ ก็หวังว่าจะให้น้องๆเนี่ยได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ
ครับผม
ต่อไปนะครับ
อยากให้น้องๆ เป็นเด็กดีนะ ขยันเรียนหนังสือ แล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในข้างหน้านะครับ
ครับผม
อืม เป็นเยาวชนที่ดีของประเทศชาติต่อไป
ครับผม
สำหรับของโรงพักเกาะยาวนะครับ
ทีมข่าวยังได้สัมภาษณ์ต่อไปยัง
เนื่องในวัน
พันตำรวจโทสินชัย
ชาตินี้นะครับ
ศรีกำคลิบ
ของเราได้
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะยาวน้อย
การร่วมกับ อบตเกาะยาวน้อยนะครับ โดย เราได้ติดต่อเครื่องบินนะครับ จากกองบินตำรวจนะครับ
ครับผม
ให้มาจอดแสดงให้เด็ก ชมนะครับ และเราได้จัดกิจกรรม อาวุธปืนและตำรวจมาให้เด็ก ได้ชมนะครับ
ครับผม
พร้อมกับนำของขวัญมาแจกครับ
เพื่อที่ให้เด็ก
และท้ายสุด
ได้
ทีมข่าวได้สัมภาษณ์
สนุกสนาน
นายสมพลเริงสมุทร
ได้แสดงออก ความรู้
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะยาวน้อยจังหวัดพังงา
ความสามารถ และ จิตใจโอบเอื้ออารีต่อกันและกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ต้องจัดทุกปี
ต่อจากนั้นในเวลา สิบสองนาฬิกาหน่วยบินตำรวจจังหวัดภูเก็ต ได้นำเครื่องขึ้นบินกลับที่ตั้งณหน่วยบินตำรวจจังหวัดภูเก็ตที่สถานีตำรวจภูธรเมืองภูเก็ตอย่างปลอดภัยเป็นอันเสร็จสิ้นภารกิจในครั้งนี้